ມື້ນີ້ຊື້ຢາງໂລຈັກບາດເນາະມື້ນີ້?
โลบ่
ໂດຍ.
โล
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນຳກັນເດີ. <laughs> ມື້ນີ້ກໍບ່າວບອດຊິມາຂາຍຢາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິໄດ້ໂລຈັກບາດ ໄປລຸ້ນພ້ອມໆກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບ່າວບອດຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ຍັດຢາງແລ້ວ ບ່າວບອດຊິໄປຖາມຜູ້ຊື້ຢາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແກ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ຍະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ຍັດບໍ່ເບິດ ເອົາໄປໂຮມໝູ່ມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງ ການເຮັດນ້ຳຢາງກະ ເພາະວ່າລຸກແຕ່ທ່ຽງຄືນ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ເຊົາເມື່ອຍເລີຍ. ແຕ່ກໍສູ້ໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມີພາລະຕ້ອງດູແລລູກເຕົ້າ ກໍກິນນົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນທໍ້ມື້ໃດລະແມ່ນລູກກັບເມຍ ແລະ ຕົວເອງນີ້ແຫຼະບໍ່ມີຊິກິນ ກໍເລີຍສູ້ຕໍ່ໄປ. <laughs> ເມື່ອຍກໍອົດເອົາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍກຳລັງໃຈຈາກ FC ທຸກທ່ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນຳກັນ ກົດໄລກົດແຊ ຄອມເມັນພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອສ້າງກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວບອດເດ້. ຄັນບໍ່ມີຄົນເບິ່ງກໍໃຜຊິມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ບ່າວບອດຊິອັບເດດລາຄາຢາງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນໄດ້ມື້ນີ້. ໂຢ ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ການເອົາຢາງຂຶ້ນກໍໄດ້. ເອົາສະເລັງຄັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກ່ໄປແຕ່ເທື່ອກໍໄດ້ ແກ່ໄປໂຮມກັນ ຫຼືວ່າແກ່ໄປລານຢາງບາງເທື່ອກໍມີ. ນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍ <laughs> ເມື່ອຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มาฮอดเรียบร้อยแล้วก็เอาลงโฮมกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
นั่นเด็กไทยหาเด็กมันเป็นตายมันเหี้ยนั้น
เริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งก็หมด เอาตัวมันเหลืออยู่พุ่นมายัดเติมใส่อยู่พี่ แล้วก็ยังอีกกองหนึงแล้วบ่วัดสิและนี่ก็รถ ไถกำลังมาพี่น้องเอ้ย
มากระทืนละ
ตอนนี้ก็ทำการมาแก้ยางแล้วก็มีไอ้น้อง
หนึ่งฟอง
ของเฮามาซอย พี่น้องเอ้ยบ่วัดสิขึ้นไปจัด
นับเป็นฟองไปเลย
อยู่รถพี่น้อง นี่
ฟอง
สองปอง
ตายลุก
<laughs> เปิดเลยเนาะ
ฟองเลย แต่เงาไปได้แต่เงา สาม
เอารถอีแต๊กๆส่วนตัว จอดรอรถทัวร์อยู่ที่ปากทางพี่น้องเอ้ย
โอ้สดนี่60
โอเคบาทนะ
2 4 6 6ฟอง
ไป หกปอง และตอนนี้กำลังเที่ยวสุดท้ายพี่น้องเอ้ยก็เริ่มค่ำแล้ว ก็เลยได้ถ่ายเที่ยวสุดท้ายเพราะว่ามันแดดฮ้อนเมื่อยกับปานนี้พี่น้องเอ้ย คอยได้รถล้มเลยมือกล้องเฮาคุณหมูเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย ของมาวัดได้ สักพี่น้องเลย และซาวสอบพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้ สักกิโลพี่น้องของคุณหมูกับ21 20ถ้วนบ่ของคุณหมูกับ20ถ้วนพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ก็สาวพัดมา จดบินยางเพิ่น
ยาง
<laughs> นี่ก็สิเป็นพี่น้องเฮาพี่น้อง ชาวสวนเฮาได้รวมตัวกันขายยางกุ้ม เจ้าเอิ้นว่า โอ้บ่าวยาวด้วยนี่โอ้บ่าวยาวสบายดีบ่าวยาว ได้จักชอบเจ้านี่
19
โป๊ดบ่าวยาวได้19พี่น้อง <laughs> บ่ยอกไป นี่ล่ะพี่น้องเป็นแถวเจ้าแต่ละเจ้าของโบราณได้พูละ10ไป ไม่ใช่เจ๊ผู้ซื้อยางนะ สิถามราคายางนี่นะ
แต่ละคนเท่าไหร่มานี่
นี่เมียของบ่าวยาวอันนี้ <laughs> ยังบ่ทันเห็นผู้จ่ายเงินอยู่
สุพรรณก็ได้นะ
ดีได้นะไปรุ่นนะแต่ยาวยาได้
58มันจะบอกแล้ว
58 กิโลสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้ว
55 กิโลพี่น้องเอ้ยสอบนี่
อ้าวมันจะบ่ได้เป็นหยังวะ ค่อยผู้บ่กินค่อยยังกินมันกลมยังเมาค่อยก็ได้
เป็นเฒ่าแก่มาซื้อย่างพี่น้องโดยสบายดีเฒ่าแก่มานี่ซื้อย่างโลจักบาทเนาะมานี่
โลบะ
โดย
โล23.7
โอ้3.7โอ้มันลงเนาะ
มันลงแล้ว
โดยเฒ่าแก่เพิ่นแล้วพี่น้องผู้มาซื้อย่างโล3.7มันนี่ราคายางก็ค่อนข้างสั้นคอนแบบว่าถอยลงพี่น้องเอ้ยอากาศก็สิคึกขนองพี่น้องเพราะว่ามันหลายคนขายยางก้มผู้ละ4-5 สอบตอนนี้ก็ยังบ่ทันฮอดคิวของบาบอสเข้าไปย่อพี่น้องก็เลยได้มีเวลาถ่ายให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าขายยางมันเฮ็ดไปได้การเก็บนี่ก็สิลุกแต่เที่ยงคืนพุ่นละแต่ละคนนะขายยางหลายแน่
ไม่ยังบริเวณเจ้าเดียวบ่นี่นะ
นี่คุณหมูสบายดีคุณหมู
สวัสดีครับ
นี่คุณหมูก็มาขายยางคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ก็จะเป็นเพื่อนคุณหมูบ่าแสง <laughs> มาซอยคุณหมูพี่น้องเอ้ย
ของมือของคิวเท่าใดเป่าทำอิฐเท่าใด54เจ้าคือ51
เสียสองลีได้อย่างนะ
โอ้เขียนดีๆเจ้าหน้าเจ้าว่าเลขหนึ่งนี่
นี่ก็ได้ฮอตคิวของบ่าวบอสแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยร่างกายกำลังอ่อนเพลียต้องการเบียร์อีกครึ่งป่อง <laughs> พี่น้อง
มันหรอปะ
ยัง
ยังทดสอบเลยวะ
45
ก็อันซีซีบอกอันซีซีตัวใดมันตลาด
ฮะ
จักเหลวเห็นอย่างดิ
บอกคัดสอบ60มันตึงแห้งอะไร
กิ้งมา
ฮะ เบิ่งก่อนสิขึ้นได้ซะ และตอนนี้ก็สิขึ้นเทิงรถพี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่ เอ้ย นี่ บ่เหลือ คันว่าได้ 20 ปลายละ
โอ้ แม่นเกิน ซื้อเลขไปเฮา
พันยังได้ยาวขึ้นนี่ ซื้อนำเจ้าได้มื้อนี้
ไม่ยาวเลยหรอก ตอนนั้นปลา
เบิดเบียร์ก่อนแม่
จึงซื้อได้ เดี๋ยวยกยางแล้วจังไปเบิดซะ มันบ่ยากจังนี้นั่นนะ
เนาะ จักหน่อยเนาะ
ปะโต
แต่อยู่ข้างนี้เย็น ข้างนั้นที่ฮ้อนนี่
58 ผู้ใด บ่หกก็ได้ และตอนนี้กำลังสิแล้วพี่น้อง และสอบสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้นะ เนาะ นี่ และแดดก็สุดยอดเลยนี่พี่น้อง นี่ เวลาก็ประมาณบ่าย 2 นี่แหละ พอดีแล้ว พอดีพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวบอสก็สิได้อำลาพี่ลาน้องไปละพี่น้องเอ้ย สบายดี